สวัสดีค่ะนะคะสำหรับในส่วนนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของความหมายและก็ประโยชน์ของการจัดการความรู้ค่ะจากที่เรารู้ถึงความสัมพันธ์ของความรู้ข้อมูลสารสนเทศมาแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะว่าการจัดการความรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับองค์กรนั้นนะคะในยุคดิจิทัลนั้นการจัดการความรู้หมายถึงอะไรค่ะและมีประโยชน์อย่างไร นะคะได้มีผู้ให้คำนิยามนะคะดรบุญดีบุญญากิจนะคะให้คำนิยามไว้ว่าการจัดการความรู้นะคะเป็นกระบวนการค่ะในการนำความรู้ที่มีอยู่นะคะหรือเรียนรู้เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรค่ะนะคะโดยที่ผ่านกระบวนการต่างๆซึ่งกระบวนการต่างๆนั้นก็อย่างเช่นการสร้างการรวบรวมแลกเปลี่ยนแล้วก็ใช้ความรู้เหล่านี้เป็นต้นนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีนิยามของสำนักงานคณะกรรมการนะคะพัฒนาระบบราชการหรือที่เราเรียกว่ากพรนะคะก็ให้คำนิยามหรือให้คำจำกัดความของการจัดการความรู้เอาไว้ว่าเป็นการรวบรวมองค์ความรู้ที่มีอยู่ในองค์กรค่ะซึ่งข้อมูลความรู้เนี่ยกระจัดกระจายอยู่ในตัวบุคคลหรือเอกสารนะคะนำข้อมูลความรู้นั้นมาพัฒนาให้เป็นระบบนะคะเพื่อให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยสามารถเข้าถึงความรู้และก็พัฒนาตนเองให้เป็นผู้รู้นะคะรวมถึงการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะนะคะซึ่งจะส่งผลดีให้องค์กรมีความสามารถในเชิงแข่งขันสูงสุดค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะผู้ที่ให้คำนิยามไม่เพียงเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะยังมีนักวิจัยหรือผู้คิดค้นหรือผู้บุกเบิกนะคะ big name ทาง เค เอ็ม เลยเนี่ยนะคะของชื่อว่า Davenport นะคะ Davenport ได้ให้คำนิยามของคำว่า knowledge management หรือการจัดการความรู้เอาไว้ว่า knowledge management นะคะ is the process of capturing นะคะ distributing and effectively using knowledge ซึ่งสิ่งที่เหมือนกันก็คือเขาหมายถึงว่าเป็นกระบวนการในการสกัดนะคะหรือจับความรู้นั้นแล้วก็มีการแพร่กระจายหรือแลกเปลี่ยนนะคะความรู้นั้นสุดท้ายก็มีการใช้ความรู้นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะนะคะนอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะชื่อ John and Joanne นะคะก็ได้กล่าวถึงความหมายของคำว่า knowledge management เอาไว้นะคะว่า knowledge management นะคะ is the process of creating, sharing, using and managing the knowledge and information of an organization นะคะซึ่ง เค เอ็ม นั้นหมายถึงกระบวนการของการสร้างการแลกเปลี่ยนการใช้แล้วก็การจัดการความรู้และสารสนเทศในองค์กรค่ะนะคะจากนิยามของนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้าน เค เอ็ม นะคะดังที่ได้กล่าวมานะคะเราจะเห็นว่า Keyword สำคัญนะคะของการจัดการความรู้นั้นนะคะก็คือมีการรวบรวมความรู้นะคะจากแหล่งความรู้ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรค่ะนะคะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้นั้นนะคะเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะจากนั้นทำให้เป็นระบบค่ะนะคะนำความรู้มาจัดการให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีการเข้าถึงความรู้ในองค์กรได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะซึ่งในการรวบรวมแลกเปลี่ยนระบบและการเข้าถึงความรู้นั้นเนี่ยค่ะนะคะต้องมีการประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรได้ด้วยนะคะจากทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเราจะเห็นว่าการจัดการความรู้นั้นนะคะต้องมีคำจำกัดความโดยภาพรวมนะคะเราก็สามารถสรุปได้ว่าคือความสามารถในการจัดการความรู้ให้เป็นประโยชน์ต่อองค์กรค่ะนะคะในที่นี้คือประกอบด้วยการสร้างค่ะสร้างความรู้การประมวลแลกเปลี่ยนนะคะการสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้นะคะแล้วก็การสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นในองค์กรค่ะนะคะจากนิยามความหมายของ เค เอ็ม นะคะเราจะเห็นว่าจากที่ในโมดูลที่แล้วเราพูดถึงความรู้เอาไว้ว่ามีอยู่สองประเภทใช่ไหมคะว่าเป็นความรู้ที่เปรียบทฤษฎีไอซ์เบิร์กว่าทฤษฎีไอซ์เบิร์กเขามองความรู้เป็นสองประเภทในส่วนที่เป็น explicit knowledge ในส่วนที่อยู่เหนือน้ำนะคะส่วนที่อยู่เหนือน้ำนั่นคือเป็นความรู้ที่ชัดแจ้งและ tacit knowledge เป็นความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวบุคคลนะคะซึ่งเป็นเปรียบเสมือนกับสิ่งที่อยู่ใต้น้ำนะคะเพราะฉะนั้นแบบตรงนี้เนี่ยค่ะเปรียบเหมือนกับว่าความรู้ทั้งสองส่วนนะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะไม่มีความรู้ไหนที่อยู่คงที่นะคะเราสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าในการจัดการความรู้ที่ดีนะคะไม่เพียงแค่กระบวนการหรือขั้นตอนเท่านั้นนะคะขึ้นอยู่กับคนด้วยนะคะที่เราจะนำมาใช้แล้วก็สร้างองค์ความรู้นั้นได้อย่างไรนะคะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ได้อย่างไรสุดท้ายก็คือต้องผนวกเอาเทคโนโลยีค่ะนะคะซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะนำมาใช้จัดการความรู้ในองค์กรให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะนะคะจากทั้งหมดนี้นะคะเราจะสรุปได้ว่าประโยชน์ของการจัดการความรู้นะคะมีหลายประการเลยนะคะอันแรกเนี่ยก็คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรค่ะนะคะถ้าเรามีการจัดการความรู้นำมาใช้สร้างนวัตกรรมหรือสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรทำให้การบริหารงานในองค์กรดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการตัดสินใจแล้วก็วางแผนการดำเนินงานให้รวดเร็วและดียิ่งขึ้นได้ค่ะนะคะอันนี้จะทำให้ผู้บริหารตัดสินใจงานได้ง่ายขึ้นและยังเป็นการเพิ่มสมรรถนะในการทำงานให้กับบุคลากรได้ด้วยนะคะอันที่สามก็คือเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันและความอยู่รอดขององค์กร หากองค์กรมีการประมวลผลหรือว่าการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะ ย่อมส่งผลให้เกิดศักยภาพในการดำเนินงานขององค์กรได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถมีข้อได้เปรียบคู่แข่งได้นะคะ สุดท้ายก็คือป้องกันการสูญหายของภูมิปัญญาที่สั่งสมมานานค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้เนี่ยจะเกิดการสะสมอยู่ในลักษณะของคลังความรู้ที่มีอยู่ในองค์กรแล้วคนที่เข้ามาทีหลังสามารถที่จะมาเรียนรู้นะคะ จากที่คนที่เข้ามาอยู่ก่อนได้มีการแชร์หรือว่าแลกเปลี่ยนกันไว้ค่ะนะคะ ข้อมูลก็จะไม่สูญหายไปไหนนะคะ จากส่วนนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายนะคะ นิยามของการจัดการความรู้ว่าคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไรในองค์กร ต่อไปเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระดับของความรู้ค่ะ ว่ามีกี่ระดับอะไรบ้างค่ะ